สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีกับคลิปในช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดเป็นช่องหลักนะครับ ศรัทธาปาฏิหาริย์นี่เป็นช่อง สำหรับเลขมงคลนะครับเนาะก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในคลิปวิดีโอในช่องนี้นะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองนะครับ ถือว่าเป็นคำอวยพรแล้วกันเนาะนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับคำเตือนก่อนที่จะเข้าไปเนื้อหาของคลิปให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับ หรือเพื่อความมงคลเท่านั้น นะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ ผมไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดทุกประเภทนะครับ ในเมื่อตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับ และการวิเคราะห์ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับนำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคลนะทุกคนนะครับ ย้ำไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ถ้าใครชอบเลขมงคลนะครับ ถ้าใครชอบเลขมงคลก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ หรือใครอยากจะสนับสนุนนะครับ ก็ถือว่าเป็นบูชาครูกันก็สมัครเป็นสมาชิกของทางช่องเราได้นะครับก็มันจะเป็นรายเดือนนะนะครับ หรือถ้าแค่เดือนเดียวอะไรยังไงก็มันจะมีรายละเอียดอยู่นะครับ ก็ปุ่มข้างๆนะครับคำว่ากดติดตามนั่นเองนะครับ คลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปที่สองของวันศุกร์นะครับ ผมจะลงให้เลยนะนะครับ ฝากนะครับขอสัก ห้าแบบ ทะลุหน่อยนะครับเนาะทะลุหน่อย ก็คลิปนี้จะเป็นการเคาะเลขมงคลนะครับลาวพัฒนาประจำวันยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด เดือนมีนาปี หกห้า นะครับ ก่อนที่จะไปวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด นะครับ เรามาดูผลของวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กันนะครับว่ามาตัวไหนบ้างนะครับ ตามที่วิเคราะห์ไว้มาไหมเอ่ยนะครับ มาไหมเอ่ยนะครับ ก็ ยินดีด้วยก่อนเลยนะครับสำหรับผู้ที่นะครับเชื่อในคำครูนะครับ ทุกอย่างมีครูมีอาจารย์นะครับเนาะคนเราเกิดมาเดินไม่ได้ถ้าไม่มีคนสอนนะครับ ทุกอย่างมีครูมีอาจารย์ทั้งหมดนะครับ ก็ ผลนะครับผลผลผลอ่า เดี๋ยวดูผลแป๊บนึงนะครับ เข้าเข้า คือหลายงวดมากนะครับ ทุกคนตอนนี้ติดติดต่อกันนี่หลายงวดมากนะผมผมก็บอกไว้ก่อนนะครับ สุดจัดประหลัดบอกเลยนะครับ ผลรางวัลนะครับผมหกตัวก็จะหนึ่ง ศูนย์นะครับ เจ็ดหนึ่ง สาม สาม นะครับ บางที่นะครับเขาดูหกตัวนะครับบางที่เขาดูแค่สี่ตัวนะครับ ใช้ได้ทั้งสองเพราะไม่ใช่เลขสูตรเป็นเลขมงคลนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับเรามาดูกันก่อนนะครับหลักพันที่ดับนะครับดับร้อยพันร้อยสิบหน่วยนะครับเป็นงวดแรกที่ผมให้ดับหลักร้อยถึงสองตัวด้วยกันนะครับเป็นงวดแรกที่ให้ดับหลักร้อยถึงสองตัวด้วยกันนะครับ ดับหลักพันครับ ผมให้ดับเก้าครับมาเลขเจ็ด ดับอยู่ดับหลักร้อยผมให้ดับห้ากับดับหกเลยสองตัวอ่ะมาเลขหนึ่ง นะครับดับหลักสิบผมให้ดับเก้าออกเลขสามดับหลักหน่วยผมให้ดับเก้าออกเลขสาม นะครับ อันดับอาขีดสองอันเพราะว่าให้ดับสองตัวอ่าก็ถือว่าโบนัสดับไปนะครับแน่ดับอยู่ทั้งสองตัวนะทีนี้มาดูตัวเด่นนะครับเด่นมากเด่นจริงๆเด่นปังๆเด่นสุดๆนะครับ ก็คือเลขหนึ่งนะครับถ้าใครได้ฟังทุกคลิปโดยที่ไม่เลื่อนเอ้ยไม่ใช่ตลอดคลิปโดยที่ไม่เลื่อนนะผมจะรู้ว่าผมบอกว่าตัวไหนที่แบบสุดๆเด่นสุดๆนะครับหนึ่งครับงวดที่แล้วบอกศูนย์เด้งศูนย์งวดนี้บอกหนึ่งครับเด้งหนึ่ง นะครับขีดอ่าขีดสองอันเลยนะถ้าสมมุติเด้งนะครับ นี่เด้งในกรณีไหนครับคนที่ดูหกตัวครับนี่หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์คนที่ดูสี่ตัวครับหนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่งนะครับตัวรองไม่มา ศูนย์ด้วยเป็นไงครับ ผมบอกว่ามาอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ตัวเด่นสองตัวเด่นสามตัวมาอย่างน้อย สองถึงสาม ตัวมาสองตัวครับ ศูนย์มาสำหรับคนที่ดูเลข อ่าคนที่ดูแบบหกตัวอ่าศูนย์ นะครับสี่ตัวไม่มา ก็มาได้แค่หนึ่งกับศูนย์เนาะนะครับแต่หนึ่งมันเด้งหนึ่งจัดๆจริงๆนะครับก็ต้องขอขอบคุณพลังครูนะครับนะ มาดูกันนะครับเจาะ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับโอ้โหนะครับ นะทุกคน หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งงวดนี้นะครับของวันนี้ เป็น อ่าเป็นของ ที่ที่เขาดูสี่ตัวนะครับของวันก่อนเป็นของที่เขาดูหกตัวนะครับดูนะครับเด้งกันสนั่นปันพรึดเลยนะครับผมนะ สามตัวถ้าไม่เบิ้ลนะครับเต็มเต็มครับเสียดายและหนึ่งศูนย์ใครได้บ้างเข้าวิน นะครับใครได้บ้างนี่เห็นไหมนะครับ นี่ นะครับที่มันโผล่มานะครับ เสียดายนะครับ ดูนะครับผมประกบไล่ให้หมดเลยนะครับศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แปดอะไรนี่ผมไล่ให้หมดติดหนึ่งติดศูนย์ไว้ตลอดเห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมนะครับติดหนึ่ง เจ็ดไว้เห็นไหมครับนี่เห็นไหม มันออกหนึ่ง สาม สามก็จบนะครับงวดที่แล้วนะครับผมบอกมันออกหนึ่งศูนย์ใช่ไหมตัวเดียวกันเลยกับชุดสี่ตัวมาออกหนึ่งศูนย์ชุดหกตัวงวดนี้ นะครับพี่น้องเลยก็เบิ้ลนะครับงวดที่แล้วพี่น้องนะครับงวดอ่าของวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยไม่พี่น้องก็เบิ้ลอีกครับนะครับผมคิดว่าไม่พี่น้องก็เบิ้ลแต่เป็นไปได้น่าจะมา เนี่ย มันผมกลัวมันจะเบิ้ลตำแหน่งนี้ นี่ นี่ ผมกลัวมันจะเบิ้ลหลักร้อยกับหลักสิบ นะครับผมกลัวมันจะเบิ้ลหลักร้อยกับหลักสิบเหมือนอย่างนี้ เห็นไหมครับ อย่างนี้ เนี่ยนะครับชอบมาบ่อยนะครับไม่งั้นก็พี่น้องอีกแหละเนาะอ่ะก็ว่ากันไปนะครับมันเป็นเลขมงคลนะครับใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ อาจจะอ่านยากนะครับมันก็จะไม่สวยเท่าไหร่นะครับลายมือพยายามแล้วนะครับผม ลาวพัฒนาประจำที่ยี่สิบแปดนะครับ อืม ใครปังทั้ง ทั้งสี่ตัวหกตัวก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับเห็นไหมครับกล้องของผมมันมันไม่ค่อยโฟกัสแล้วนะครับ มันโฟกัสยากนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เหมือนเดิมนะครับดับสี่หลักหลักละหนึ่งตัวหลักใครหลักมันนะครับผมนะ โอ้โห ทำไมเป็นเยี่ยงนี้นะครับ ไม่ชัดเลยนะครับแต่มันก็ชัดอยู่หรอกครับเวลาเขียนเสร็จ อ่ะ นะนะครับ มาดูดับกันนะครับไม่ต้องสนใจดับก็ได้นะครับแล้วแต่ มันอยู่ที่แต่ละวันนะครับ ว่า ดับเนี่ยมันไม่จำหลักร้อยก็เหมือนงวดที่แล้วเนี่ยผมให้ดับหลักร้อยสองตัวใช่ไหมครับมันก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องดับหลักร้อยสองตัวทุกๆงวดนะครับผมนะ หลักพันนะครับผมศูนย์ นะดับหลักร้อยเดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งนะครับ จะได้สองตัวไหม ศูนย์นะครับหลักร้อย ศูนย์กับหนึ่ง อ่ะลองสองตัวอีกนะวันนี้นะครับ หลักสิบ สอง นะครับหลักหน่วย สอง อ่ะมาดูเด่นครับ เห็นไหมครับมันมันไม่ค่อยโฟกัสมันเป็นอะไรนะครับมันเป็นอะไร ดูเด่นมาดูเด่น หนึ่ง นะครับ แปด สามตัวมีหนึ่ง แปด อีกตัวหนึ่ง เจ็ด หนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ด แปดเจ็ดเออมีคอมเมนต์ในทาง ไม่ดีด้วยนะครับมีคอมเมนต์บอกว่า อะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ระบบมันก็ลบไปแล้วแหละนะครับมันก็ไม่ไม่น่าจะคอมเมนต์เอาง่ายๆนะครับ แปดเจ็ด สองนะครับมันตรงกับดับก็เรื่องของมันนะครับ <laughs> เออมันตรงกับดับก็เรื่องของมันนะครับกลับเอานะครับกลับนี้เอานะมาดูกันนะครับ ตัวเดียวนะครับตัวเดียวหนึ่งครับผม หนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปดมีโอกาสมาอย่างน้อยสองตัวนะครับมีโอกาสมาอย่างน้อยสองตัวและหนึ่งแปดเจ็ดสองมีโอกาสมาสามตัวด้วยกันดีไม่ดีขอให้เข้าบึ้มบั้มนะครับขอให้มาสามตัวสี่ตัวกันเหมือนที่ที่ผ่านมานะครับผมนะมาดูผมจะประกบนะครับ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า แปดเจ็ด แปดศูนย์ แปดสอง โอเค นะครับมันอาจแปดสองเนี่ยมันอาจจะมาอยู่ตัวนี้ก็ได้นะ นะครับนี่ผมถึงประกบนี้ให้นะครับมันเป็นตัวไกลนะครับก็อย่าไปเชื่อมันมากดับนะครับบางคนก็บอกโอ๊ย ถ้าไม่ดับนะ เยอะกว่านี้นะเห็นไหมก็จะเป็นแบบนี้นะครับทีนี้มาดูกันสามตัวนะสามตัว อืม หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ย้ำตัวเดิม <laughs> นะครับ หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง เดี๋ยวนะ ไม่ไม่ สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด สองอะไรอย่างอ่า สอง เจ็ด แปด อ่ะนะครับผมเนาะก็เรียบร้อยนะครับใครชอบเลขมงคลแบบไหนนะครับก็นำไปใช้ให้เกิดความมงคล นะครับเท่านั้นนะผมไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายและโปรดใช้วิจารณญาณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับผมขอบพระคุณและสวัสดีครับ